พี่แจ็ค
อืม
เนี่ยเพลงไอ้นะครับไอ้ฟาเดย์เขาเปิดปล่อยซิงเกิลใหม่อ่ะ ซีกับซีนายพี่โคตรเพราะอะพี่ลองฟังยังครับ
ไปไหนมาเนี่ย
ได้เลยพี่
ไปไหนมาเปียก
ไปรังสิตมาครับเต้นสงกรานต์มาพี่
ไม่ถามชื่อผมบ้างเหรอครับ
เอ้ยอยู่ไหนเฮีย
ตาตั้มสวัสดีครับตาตั้ม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่ต้อย
เปียกมาใครครับน้อง
มากับตั้มครับมากับตั้ม รู้จักไหมครับตั้ม
เฮ้ย
ตั้มเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
คุ้นๆอยู่ครับ
คุ้นอะไรครับ
นี่ลอง make friend กันดิ ลอง make friend กันดิเผื่อรู้จักกัน
เออลองมาเฟซกันดูไหมครับเผื่อรู้จักกัน
เออลอง make friend กันดู
ขอยืมรองเท้าไปใส่หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ
ขอยืมรองเท้าหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าใส่อีแตะมานานละ
เอาได้ครับพี่ได้ครับพี่ใส่ไหมไม่ใส่ไหม
มาเอาเพื่อนเหรอวันนี้น้องมาเพื่อนเหรอน้องเปียก
เออใช่ใช่ครับ
เพื่อนหรือว่าใครครับเพื่อนหรือใครนี่
เพื่อนครับเพื่อนเพื่อน
คนในแก๊งเก่าเหรอครับ
ใช่ครับพี่แก๊งเก่าครับ แต่ โหแก๊งตอนแรกขับเอาผาดตอนนี้ไม่ได้ขับเอาผาดแล้ว
หายหน้าหายตา เอาผาดอ้าวไปไหนแล้วครับ
เหมือนจะขายป่ะใช่ใช่ไหมตั้มขายแล้วเนาะ <laughs> ตุ๊ตุ๊ตุ๊
อ้าวเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนเพื่อนยังเป็นอะไรอะ
ไม่พี่ลองไปเฟซกับเขาไหมล่ะพี่เขาเผื่อเขาอยากคุยกับพี่นะ
เออ
คุยเรื่องอะไร
ก็ลองแบบทำความรู้จักกันดูพี่
เออทำความรู้จักกันไหม
อุ้ย พี่ตั้มพี่ตั้ม
ตาตั้มเขาอยากรู้จักกันนะ
พี่ตั้ม
คุยกันไหมครับ
พี่ตั้ม โอ้พี่คุยกับเขาหน่อยดิพี่คุยกับพี่แจ็คหน่อยดิ
เนี่ยเออคุยกัน
อะไร
เราคุยกับพี่แจ็คดิ เฟซกันใหม่อ่ะโห
เออ
ไม่เป็นอะไรกูไม่
เmake brother make brother อะ make brother อ่ะเงียบดีพี่
อะไร
อะไร
ตั้มทำผิด
ไม่ได้เงียบ
ก็คุยกับเขาดิพี่ทำผิดกับเขาไว้อ่ะ
เอาง่ายแต่ว่าเดี๋ยวไปสร้างแคนโซเยตอะไอ้ไทม์อะกูก็ทื่อหมดแค่นั้นแหละกูไม่
<laughs>
โอ้โห
รู้แหละ
โอ้โห
โอ้
โอ้
เฮียบอกให้แทงผมแทงนะผมบอกก่อน
โห อ๋อนี่คือที่อยากคุยกันก็เพราะว่าเรื่องนี้เอ้ยอะไรอะไรครับแทงอะไรไม่ใจเย็นครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
โห
เขาอะไรนะเขาทำอะไรผมนะเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปตั้งแคนโซเวียตที่ไทม์ทาวน์แล้วเขาจะกระทืบไปหมดเลย
ทำอะไรนะ
บอกเขาเอาตรงนี้ให้รอดก่อนไหมครับ
<laughs> โอ้ หลบพี่ตั้ม ได้ยินไหมเมื่อกี้ได้ยินไหม พี่ปรับวงไม้ดิพี่จะปรับวงไม้พี่เปิ้ลทำไมอ่ะ มาคุยกับเขาใกล้ๆดี
เออ
เลย make brother กันดิโห
เราเพิ่งเจอกันเราจะกระทืบไปเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
เอ้ย
เพื่อนเปียกนี่โหดมากเลยนะครับ
นิดหนึ่งครับพี่นิดหนึ่งครับเขา นี่เริ่มชุนเฉียว
เขาไปโตที่โตเกียวมาหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะพี่
ฝึกวิชาญี่ปุ่นมาเหรอครับฝึกลำดาบมาเหรอครับไม่ได้มาแทงกัน เจอหน้ากันก็แทงกันอย่างเดียวนะช่วงนี้
เขามีดาบอาคมอ่ะ
เขานี่ช่วงนี้เขาชุนเฉียวครับพี่ช่วงนี้ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ นายไง
โอ้โห นี่เพื่อนเปียกเหรอ
ไม่ไม่ครับเป็นพี่ครับเป็นพี่
เอาไปสิ
ใช่ใช่ครับ ผมไม่ได้ส่งการมา
เคย เคยเตือนไปแล้วอะไรที่แม่งไม่ควรเอากลับมาก็เอากลับมามึงแม่งไม่ไว้หน้ากูจัดอะ
มาถึงเรื่องอะไร
มันรู้อยู่แล้วกูพูดถึงอะไรมันรู้อยู่แล้ว
เนี่ยผมไม่รู้นะ ไม่รู้นะเนี่ย
เป็นไงล่ะ สุดท้ายมันก็ทิ้งมึงไปเหมือนเดิม
ใครอะพี่ใครทิ้งอะครับ
แล้วคนที่ผ่านแพ้ไง
โถ
คนที่ผ่านแพ้เอ็มดีอ่ะ ใครอ่ะ
เอาสีอะไรครับ ถ้าพูดหัวมาผมรู้เลย
มันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแบบเนี้ยมึงก็ไม่ให้เกียรติกูแล้วแค่เนี้ยกูเข้าใจมึงแล้ว แล้วกูไม่อะไรกับมึงหรอก ไม่ไว้หน้ากูเลยไอ้เหี้ย ทำด้วยอะไรวะเนี่ยจิตใจมึงโหดร้ายจัดเลยกูทำอะไรมึงวะน้อง เกลียดกันถึงขนาดต้องเอามันมาเข้าแก๊งเลยเหรอ
โหพี่ตั้ม
มึงเกลียดกูเกินไปเปล่า
พี่ตั้ม มาถึงอันนี้มันยังพี่ทำอะไรพี่แจ็คเนี่ย
เอา
พี่ตั้มบอกว่าพี่แจ็คหมายถึงใครอะครับเขายังไม่รู้ตัวอะพี่
มันรู้อยู่แล้วมันรู้อยู่แล้วเชื่อกูดิ
ไปเอาใครเข้าแก๊งมา
จิตมึงถามจิตใต้สำนึกตัวเองดี
อืมอืมมาเออไม่ได้อยู่แก๊งพี่ เฮ้ยมึงสองคนอะฮัลโหล ฮัลโหลมึงสองคนอะฮัลโหลเฮ้ย
โหลเฮียแหละ
พี่มึงโดนอะ พี่มึงทำผิดอะไรไม่รู้อะ มึงมาเคลียร์ดิ
ผิดกับพี่กูเปล่าเอ้ย
ผิดกับพี่กูบ้าไอ้สัตว์
อุ้ย
ๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
มีปัญหากับตั้มนะครับมีปัญหากับกู
ขอโทษครับ ขอโทษครับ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 
ไม่มีครับ ผมไม่มีนะครับ
ขอโทษครับ
อุ๊ย
โอ้โห
เปียกที่จะโดนต้นตีนไหมเนี่ยน้อง
พี่เพื่อนพี่โหดนะ
ไม่พอจะควักเลยจบ
นับนับนับ
โห หนึ่ง สอง สาม
อ้าวควักดิ ควักสิ
โอ้โหพี่เจ้าผมพักมันโดนผมพี่มันตายฟรีแน่นอน
ควักสิ
มาไอ้เหี้ยมากูตีไก่ตั้มแล้วใครตีกูป่ะ
เดี๋ยวไอ้เฮีย
กูเนี่ยไอ้เหี้ยอะ
ไอ้เหี้ยมาเดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาเด เฮ้ย
ไอ้เจสอด
ว่าไงพี่
ความกูแรงไอ้สัตว์จบไปเฮีย
โอเคพลทหารเราไปหนึ่งละ
ร้อยน้อง จอก
มีใครจะแก้มือให้พลทหารเราไหม ไม่ เปียกเมื่อกี้พี่แค่ทดสอบอะน้องพี่ไม่ได้จริงจังพี่แค่ทดสอบพี่แค่ทดสอบน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่เป็นประชาชนไง
เปียเอา
พี่แค่ทดสอบพี่แค่ทดสอบ
นี่เดี๋ยวพี่แก้มือให้นะน้อง
ไม่ผมตัวคนเดียวตั้งนานแล้วดูจากก่อนที่ผมใส่เดผมบริบทผมตัวคนเดียวตอนเนี้ย ซ้ายขวาผมไม่ได้มีแบ็คหนาไง
โอ้
อุ๊ย
ตัวคนเดียว
เองยังมีแก๊งพี่ไม่มีที่อยู่เลยตอนนี้เรา
อยู่ผมปะล่ะ พี่จะอยู่กับพี่ตั้มอยู่กับพี่ตั้มปะล่ะ
โอ้
แต่เพื่ออะไรอะเปียก
เอาไม่มึงถือแรงหนามึงเอาป่ะไอสัตว์มึงถือแรงหนามึงเอาป่ะเหี้ยเอาป่ะเอาป่ะไอสัตว์เอาป่ะ
แต่อะไร ไม่เอาหรอก
แอคเหี้ยอะไรไอสัตว์ แอคเหี้ยอะไรไอสัตว์ แอค
อุ้ย
เฮ้ยใจคู่เลยเหรอ อันนี้วัดค่าพลังเหรอ
โอ้ชุบแล้วเฮีย
คุณพวกโปเกมอนเนี่ย
ถือว่ากินการไม่ลง
ถือว่าเจ้ากันไป
ไม่ไปเที่ยวเหรอครับวันนี้
อะไรครับพี่
ไม่ไปเที่ยวเหรอครับ
ผมไม่มีเพื่อนนะครับไม่มีเพื่อนไปครับผมก็เลยต้องแบบว่า
อ้าว อยู่กันเยอะไม่ใช่เหรอตรงนู้น
ไม่แล้วเห็นลง story ใส่ชุดเฮลสไตล์นะใส่เสื้อเฮลสไตล์
เออ เดี๋ยวไปครับพี่แต่มันยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา
แต่แต่งรอเลยอะ เออ
เอารบกวนเหรอครับขอโทษด้วยครับผม
ใช่ใช่ครับ อ่ะคืออะไรอ๋อ
ไปแบบ
พี่ตั้มพี่ตั้ม พี่ตั้มไหนพี่เคลียร์ใจพี่แจ็คอะ
ชิล
เพื่ออะไรเปียก
ไม่คุยไม่เคลียร์ใจพี่แจ็คอะ
เดี๋ยวผมเข้าเองครับเดี๋ยวผมเข้าเอง
เอาเองครับเอาเอง
พี่แจ็คไปไหนครับ
เล่นตู้น้ำครับ
ไม่พี่คุยพี่อยู่คุยกันก่อนหนิได้ไหมพี่
ไปไปเนี่ย
คุยแล้วคุยได้
ผมนานนานทีเราจะได้เจอกันนะพี่ชาย
ได้ครับ คุยอะไรอะ
เราอยู่คุยกันก่อนพี่ รีบไปไหนอ่ะ
ครับผมอ่ะ
คืออย่างงี้อุ้ย
ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
คืออย่างงี้พี่คืออย่างงี้ คือตอนหน้าผมมองว่าเออพี่กับพี่ตั้มแล้วจะแบบมองไม่ถูกเอ้ย เออ มองหน้าไม่ติด แล้วพอจะมีวิธีไหนที่แบบว่าให้มองหน้าติดบ้างอะพี่
อะไรอะ
คือตอนหน้าพี่ก็ผิดใจกันถูกไหม
ผิดใจอะไร ผิดใจใครอะ ไม่พี่ไม่ผิดใจใครนั่นแหละ
ใจพี่ตั้มเลยพี่ อ๋อ แต่พี่ตั้มเหมือนเขาไม่ค่อยอยากคุยกับพี่นะมองออก
พี่ ไม่เป็นไรเอาที่สบายใจไม่สบายใจก็ไม่ต้องคุย สบายใจค่อยคุยก็ได้ ดีไหม
ครับพี่
เขาเครียดเปล่าเขาโดนโปรโป๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อ๋อโอเคพี่ อุ้ย พี่ตั้มดูได้ไงอ่ะ
ไม่พี่เห็นเขาเล่นทุกวันเลย เช้าอ่ะ พี่อยู่ตลอดอ่ะพี่ไปดูโต๊ะอะ พี่เขาเฮี้ยวเฮี้ยวทุกวันอ่ะ
โอเคพี่ผม
เป็นไงบ้างเนี่ยเองเป็นไงบ้างเนี่ยไงบ้างเนี่ยฮะ
ก็ปกติดีครับพี่จะเรื่อยๆครับเรื่อยๆตอนยาวครับ
เจอโปโลไหม
ไม่เจอเลยครับพี่ไม่เจอเลยครับ
เอ้า เขารบกวนเวลาหรือเปล่าไปเขาครับ
เออเออ
ไปเขาเถอะรบกวนเวลาแล้วครับผม
เขาเหมือนเขาจะไม่เข้าลมณ์นี้นะครับฉุนเฉียวตลอดเวลา
อืมอืม
โอเคพี่จ้าผมไม่รบกวนพี่แล้วพี่ เที่ยวเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับพี่ชาย
เที่ยวแหละไม่เที่ยว ที่ไหนอะอยู่ไหนอะต้นน้ำ
ข้างบนไปแล้ว
เรามาโดนที่สีชมพูต่อดีกว่า
นี่ครับ